แบตมือถือจะหมดแถมลืมเอาที่ชาร์จมานะคะ เราจะมีวิธีการประหยัดแบตเตอรี่ยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้ามาที่การตั้งค่าก่อนค่ะ กดเข้ามาเลย และเลื่อนลงมาค่ะ เลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่าการดูแลอุปกรณ์นะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีคำว่าแบตเตอรี่ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้สังเกตไปที่โหมดพลังงานค่ะ กดเข้ามาเลย ตอนนี้เนี่ยทิวลิปใช้โหมดประหยัดพลังงานปานกลางอยู่นะคะ ในกรณีที่เราลืมที่ชาร์จมานะคะ แล้วจำเป็นต้องยืดอายุแบตเตอรี่ออกไปนะคะ ประหยัดพลังงานสูงสุดนะคะ ลองกดเข้ามาเลยก็ได้ค่ะแล้วก็กดใช้ค่ะ รอสักครู่ค่ะ ก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันนะคะ โหมดของการใช้งานเนี่ยก็จะน้อยมากๆเลยนะคะ จะใช้ได้แค่นี้เลื่อนไปเลื่อนมาไม่ได้นะคะ ถ้าอยากจะกลับไปโหมดเดิมนะคะ ก็เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็กดเลื่อนลงมาที่คำว่าแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็กดไปที่โหมดพลังงานค่ะ แล้วก็กดเข้ามาที่ประหยัดพลังงานปานกลางก็พอค่ะแล้วก็กดใช้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ได้มากเลยล่ะค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามเพจเชื่อหนูสิเอาไว้เลยค่ะ เพราะหนูอยากให้ผู้สูงวัยทันเทคโนโลยีค่ะ